สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีบรรยากาศยามมื้อเช้าครับ ตอนนี้บรรยากาศดีแฮงครับ สิเข้าหน้าหนาวครับ แต่ว่าอากาศก็ยังบ่ทันหนาวปานใดครับ มื้อนี้ทีมงานออกงานเป็นวันแรกครับ เป็นงานมื้ออื่นครับ แต่ว่าวันนี้เดินทางไปเซตระบบครับ เซตระบบก็คือไปติดตั้งเวที แล้วก็ไปเซตระบบไฟแสงสีครับ เซตระบบไฟแสงสีแล้วก็ระบบเสียงนะครับ เพราะว่าเฮาจั่งบ่เสียเวลาตั้งอยู่โกดัง แล้วก็ออกไปทำงานเลยนะครับ ตอนนี้ทีมงานก็กำลังเตรียมความพร้อมนะครับ กำลังเตรียมความพร้อม กำลังเคลียร์ของขึ้นรถครับ ออกงานเป็นวันแรกครับ ส่วนสุดน้อยก็ออกมื้ออื่นครับ เพราะว่าสุดน้อยเซตระบบอยู่หลังโกดังแล้วเรียบร้อยนะครับ พวกไฟแสงสี เพราะว่าระบบเสียงคือเก่านะครับ ออกงานไปสัก 3 ถึง 4 งานนะครับ ก็จะมาเซตระบบใหม่ เพราะว่าตู้ลำโพงก็จะเปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นตู้เบส 21 นิ้ว แล้วก็เสียงกลางก็จะเพิ่ม ก็ต้องเซตระบบใหม่ครับ เสียงกลางก็เอาลงล่ะ เอาลงจากรถแห่นะครับ นี่ เอาลงจากรถแห่แล้ว นี่ครับ เสียงกลางเฮาเหลืออยู่แปดใบครับ เสียงกลางเหลืออยู่แปดใบ นี่ครับ เสียงกลางเราเหลืออยู่แปดใบครับ อันนั้นเอาเฮ็ดดีๆ เอาลงดีๆ
เกี่ยวอันมองปะร้านเดียวฝั่งต่อ
กำลังเตรียมระบบครับ แม่บ่เปิดบานบ่ ฮะ มันคาของไว้ มันคาอีหยัง ใช้เปิดบานนี้ออกเบิ่งนี่
เปิดได้ครับ
ยามเปิดอันฝาท้าย ค่อยๆ แง้มออกเด้ บ่แม่นว่า <laughs> ไปฮอดแล้วเปิดบึ้มโลด มันต้องค่อยๆ แง้มเบิ่งซะก่อนว่ามันคาอีหยังทางใน มันคาอีหยังตัวไปเลี้ยงใหม่ ฮะ โอ้ บ่ ที่จริงมันนอนได้เลยทางในนะ ไปเลี้ยงใหม่ที่เราไป ป้อมป้อม บ่แม่นหมายถึงว่าเคลียร์แต่ตัวนั้น เฮ้ย มันเต็มเบิดบ่ มันเต็มเบิดอยู่บ่ ไปเคลียร์ใหม่ เคลียร์ใหม่ครับ มันจังนั่งไปได้นำ นอนไปได้นำ ไปอยู่ในตู้บ่เปิดบานเรียบร้อยเด้ โศกนาฏกรรมเลย ทีมงานดงเคียนใหญ่เฮา ทีมงานขายปิ้งไก่ เอามาแต่ดงเคียนใหญ่ คือหน้าคือกันเบิดว่า บ้านปิ้ง หน้าคือกันเบิดเลย วัยรุ่น อยู่บ้านใด โอ้ เราฝ่ายเขาเพื่อนเกี้ยว ว่ามันอยู่ดงเคียนใหญ่ เคียนใหญ่มีสาม นี่ทีมงานเราฝ่าย นี่ก็ทีมงานย่างขี้นกเฮา นี่ไอ้ตัวนี้ปลากาวเด้นี่ เบา เอามาเตียงจังซี่ เดี๋ยวมันจะแตกเด้ ไอ้ป้อม ไปขึ้นไปเลี้ยงซอยกัน อาจารย์นักดนตรี เอา ออกงานมื้อแรกครับ กะสิ ความเป็นระบงระเบียบกะสิบ่ทันปานใดครับตอนนี้ เพราะว่ามิกก็ยังอยู่ท้ายอยู่ <laughs>
ก่อนสองมื้อ
เออ
เบาๆ นะครับ
คือไปฮอดก็ไปตั้งมิกก่อนเด้นี่ บ่าว เพราะว่ามิกมันอยู่ท้ายเด้
เออ ตั้งมิกก่อน
ลงฮ้านมิกซะก่อน จังลงเวที
ต้องขยับเวทีจะมีก่อน
เอา นี่ครับ กำลังเคลียร์ของ เอา บรรยากาศยามมื้อเช้าครับ ฝากพี่ฝากน้องครับ เดี๋ยวไปฮอดหน้าเวทีก็จะถ่ายให้พี่น้องได้ชมอีกนะครับ